ตอนนี้ธารน้ำใจจากหลายๆพื้นที่ก็ยังคงหลั่งไหลนะครับไปช่วยพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งของจากการบริจาคของชาวหาดใหญ่จำนวนมากเริ่มเคลื่อนขบวนคาราวานรถแรกเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายส่งต่อธารน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ สิ่งของบริจาคทั้งข้าวสารอาหารแห้งขนมเสื้อผ้ารองเท้าผ้าห่มน้ำดื่มเงินรวมถึงยาเวชภัณฑ์และสิ่งของอุปโภคบริโภคอื่นๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีพจำนวนมากนะครับซึ่งตั้งอยู่ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดแพ็คเพื่อเตรียมจัดส่งกับคาราวานขบวนคาราวานธารน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมเพื่อพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่โดยสิ่งของทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือของทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาสังคมรวมถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ประชาชนในจังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดใกล้เคียงส่งเข้ามาบริจาคอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมาครับภายใต้การเปิดพื้นที่เป็นศูนย์กลางรับบริจาคของเทศบาลเมืองคอหงส์เทศบาลเมืองคลองแหเทศบาลนครหาดใหญ่และผ่านการอำนวยความสะดวกร่วมบริจาคพร้อมสนับสนุนการจัดส่งสิ่งของโดยบริษัท Global Jet Express Thailand หรือ เจ เอ็น ที Express Thailand ครับ
การปล่อยขบวนคาราวานธารน้ำใจครั้งนี้ มีนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหนายอามัดเบนอาลีรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่คุณชคุณชนัทธิดาสุขสุขแดงนะคะหัวหน้าฝ่ายวางแผนปฏิบัติการเขตภาคใต้ เจ เอ็น ที Express Thailand และส่วนราชการคณะผู้บริหารร่วมปล่อยขบวนคาราวานโดยออกเดินทางจากเทศบาลเมืองคอหงส์ซึ่งเป็นศูนย์รวมในการรวบรวมสิ่งของบริจาคจากทุกเทศบาลเพื่อเดินทางสู่จังหวัดเชียงรายและจะนำไปมอบให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงรายเตรียมส่งต่อให้ถึงมือผู้ประสบภัยต่อไปโดยคาดว่าสิ่งของบริจาคล็อตแรกนี้จะเดินทางไปถึงใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ทั้งนี้การเปิดรับสิ่งของบริจาคเพื่อนำไปส่งต่อผู้ประสบภัยในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแต่ยังแสดงถึงพลังแห่งความสามัคคีและพร้อมให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามที่ลำบากของพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ